ผมจะได้แนะนำท่านประธานท่านผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชเพลงสดุดีจอมราชานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็จะมีหน่วยการจังหวัดพังงาท่านธรรมนูญศรีวัฒนะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ
เป็นธนาคารเพื่อการพัฒนาชนบทนะครับที่ มั่นคง
หลักนะคะ ส่วนกิจกรรมอื่นๆในการมีการก่อสร้างฝายขึ้นมาเป็นฝายที่สองเนี่ยเห็นความสำคัญว่าทุกเส้นน้ำที่มีความจำเป็นเนี่ยน่าจะ
จัดทำโครงการสืบสานรักษาต่อยอด ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สร้างฝายชะลอน้ำ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษา เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมในปีที่ผ่านมา ทั้งเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ที่มีพระราชปณิธานในการทรงงาน
ท่านประธานตัดเรียบร้อยแล้วเรบินขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะครับอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ครับผมนี่เป็นการตัดริบบิ้นเป็นที่ของนะครับรวมถึงพ่อค้าแม่ขายเป็นคนในพื้นที่จังหวัด หนึ่งครับ เอาละขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยสามารถกักเก็บน้ำได้ปริมาณมากจริงๆนะฮะแล้วก็จะศักยภาพของฝายแห่งนี้นะฮะ ตัดห่วงโซ่
ไปแล้วไปแล้ว
ส่วนโตนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
กะเลอปราชิตปัลลังเก
ทุกคนก็สามารถ ในโอกาสนี้นะครับท่าน เจ้าคณะภาค 17นะครับก็จะได้มี
ซึ่งกันและกันนะการที่หล่อหลอมให้เกิดคณาจารย์คุณครูต่างๆนะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็
ของการเป็นสถาบันการเงินนะครับเราก็ ลงไปพัฒนาในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับ ชุมชนนะครับการดูแลเรื่องป่า เรื่องดินเรื่องน้ำนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างฝายนะครับอันนี้เป็นโครงการที่ธ.ก.ส.ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 นะครับ จนถึงวันนี้เราก็ได้สร้างฝายชะลอน้ำนะครับให้พี่น้อง ทั่วประเทศประมาณ 6,500 กว่าฝาย นะครับ ซึ่งสำหรับกิจกรรมในปีนี้นะครับ ในเนื่องวโรกาสนะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ ธกส.ได้ดำเนินการโครงการสืบสานรักษา ต่อยอด ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็สร้างฝายชะลอน้ำนะครับ เพื่อที่จะสร้างความชุ่มชื่นให้กับพื้นที่นะครับ สร้างป่าสร้างแหล่งน้ำให้กับพี่น้องในชุมชนได้ใช้ในการอุปโภคบริโภค นะครับ โดยเรา ธกส.เรามันมุ่งเน้นในเรื่องของการสนับสนุน ในเรื่องของค่าวัสดุอุปกรณ์นะครับ ในส่วนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็จะ ร่วมแรงร่วมใจในการใช้แรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะลดต้นทุนมากนะครับ ในปีนี้เราดำเนินการทั่วประเทศทั้งหมด 68 ฝายนะครับ